นี่ยายเด็กใหม่ฉันบอกแกอย่าทำตัวเด่นห้องเรียนนี้นะ
ฉันไม่ได้ทำตัวเด่นนะ ฉันก็ทำตัวปกติ
อวดดีฉันบอกแกทำตัวเด่นไงไม่ต้องเถียง
อ่ะนักเรียนหน้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ไปกินข้าวได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครูคะหนูมีเรื่องที่จะปรึกษาครูหน่อยค่ะ
ว่ายังไงคะ
พอดีว่ามี เด็กนักเรียนในห้องนี้นั่นแหละค่ะแกล้งหนูตลอดเลย
เอองั้นก็เดี๋ยวครู
เฮ้ยนี่แกมองไม่มองทางแกฮะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษแล้วขายปะเนี่ย นี่ยายเด็กใหม่แก เฮ้ยมาได้ไงคะ
ก็ฉันไม่ดูเธอไงหรอกว่าเธอเป็นเปล่าแต่ครูรู้แล้วแหละ
เพราะฉันไม่ใช่นักเรียน แต่ฉันคือภารโรงเว้ย
จริงไม่จริงไม่จริงเป็นไปไม่ได้
อีเด็กบ้า